สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะผมนะ วันนี้เราก็อยู่กับในเกม Speed Drifter นั่นเองนะผม ซึ่งคลิปนี้ที่แรกผมกะว่าจะมาเล่นรถคันนี้นะผมนะ นี่ครับผมมีชื่อว่า Nether King Hades เนาะ ตอนแรกก็กะว่าจะมาเล่นรถคันนี้นะผมแต่ว่า นิ้วขยับไม่ได้ผม <laughs> นิ้วชาเนาะ ผมก็เลยต้องพักนิ้วไปก่อนนะ เพราะว่า กดเล่น Speed Drifter ทั้งคืนนะผมนะ ก็ไม่ใช่การแข่งหรอกเหมือนผมซ้อมด่านนะผมซ้อมแต่ละด่านให้ชินนะครับผม คือ อยากพัฒนาฝีมือตัวเองให้ เก่งมากขึ้นนะผมก็เลยซ้อมทุกด่านนะผมนะ พอซ้อมไปซ้อมมาก็ซ้อมหนักเกินนะผมจนนิ้วชานะ <laughs> เลยต้องพักนิ้วไว้ก่อนเนาะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ลงคลิปนะผมนะวันนี้แต่ว่า ถ้าไม่ลงคลิปเนี่ยก็มันกลัวคลิปจะหายนานเกินไปนะผมก็เลย กะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยว่าจะทำคลิป ทำลายเวลาตัวเองนะผมก็คือผมเล่นไปแล้วนะผมแต่ว่า ก็จากฝีมือที่ผมซ้อมนะผมนะผมจะทำลายเวลาตัวเองเนาะ ซึ่งก็มี3ด่านนะผมนะก็จะมีด่าน Speed Aerospace City นะผมแล้วก็ด่าน City 11นะผม แล้วก็ด่านสุดท้ายจะเป็นด่านSand of Time นะผม มาเราไปดูด่านแรกกันก่อนเลยนะผมนะ มาครับผมด่านแรกมีชื่อว่าด่าน Speed Aerospace City เนาะ ดูจากเวลาเก่าผมอ่ะดูเวลาเก่าที่ผมทำ ดูจากที่ผมทำเนาะ เนี่ย 1.30 นะผม เนี่ย 1.35 ใช่ไหมเนี่ย 1.35 ลงมาก็ 1.31 1.28 นะผม 1.30 1.28 1.29 1.25 1.26 จนทำมาเหลือจน 1.24 อ่ะ คือ เล่น ผมเล่นประมาณ6ชั่วโมงได้เนาะด่านนี้นะผม ด่านนี้เล่นประมาณ6ชั่วโมงกับซ้อมน่ะซ้อม6ชั่วโมงเต็มนะผมกว่าจะทำได้ 1.24 แล้วก็ เอายากอยู่นะผมนะ แต่ว่าผมวิ่งได้ 1.24 นี่ก็ยังถือว่าพลาดเยอะอยู่นะ แต่เราไปดูกันเลยครับผม 1.24 นี้ก็ถือว่า เวลายังไกลอยู่นะเพราะว่า ผมดูสิงสนามแล้วเขาประมาณ1นาทีต้นๆเองอ่ะ1นาที2นาที3เขาใช้รถคัสทีด้วยไง ก็คือลายรถคัสทีกับลายรถคัสเอธรรมดามันต่างกันนะผมเพราะว่าด้วยความเร็วของรถด้วยอ่ะมันเลยทำ บางท่าไม่ได้เนาะ ตอนแรกนี้ต้องกด snap drift เนาะแต่ว่าเนี่ยกดไม่ติดนะผม คือรถ Dark Sea Shark คันนี้นะผมมันค่าดีมันสูงเนาะผม เวลาดิฟเนี่ยรถมันจะไหลนิดนึงเนาะ นี่ทำ advance เนาะ เก็บในตัว กด W CW นะผมมันจะกลายเป็น W CW เนาะ ตรงนี้ก็ advance เลี้ยง boost เนาะ advance CW ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดในโตนะผมหลังจากนั้นก็สะบัดตูดนะผม นี่ผมสะบัดพลาดนิดนึง ตรงนี้เพื่อนๆไปด้านขวาก็ได้หรือด้านซ้ายก็ได้เนาะมันต่างกันไม่ถึงวินะผม ตรงนี้กด ECU เนาะสำหรับผมนะ ตรงนี้ที่จริงข้างบนต้องเก็บ ในโตนิดนึงเวลาข้างล่างเรามาเก็บนิดนึงแล้วมันจะเต็มทำให้เราต่อ boost ได้เนาะ แต่ตรงนี้ผมพลาดนะต่อ boost ไม่ได้ ข้างหน้าก็ทำ advance ผมรถไหลเนาะตรงนี้นะผมก็คือลืมกด quick turn นั่นเองนะผม ตรงนี้ทำ advance นะผม ที่จริงมันต้องเป็น CW เนาะแต่ทำพลาดนะผม ตรงนี้ต้องเบี่ยงขวานิดนึงเนาะแต่ว่าผมมาซ้ายเยอะนะผมก็เลยชนเนาะ ข้างหน้านี้จริงๆตรงนี้ปกติก็ได้แต่ว่าผมชอบกด ECU มากกว่ามันไวกว่านะ แล้วก็การพลาดด้วยเผื่อเราพลาดตกตรงร่องนั้นก็จบเลยเนาะเพราะว่าไปอ้อมไกลซะด้วยนะ ข้างหน้านี้ทำ advance เนาะ แล้วก็กระโดดเหินตรงหินนี้นะผม นี่ครับผม 1.24 เนาะ ขนาดผมพลาดเยอะเนี่ยก็ยังได้ 1.24 เนาะถ้าผมไม่พลาดก็น่าจะลง 1.20 ได้ผม อีกอย่างรถคันนี้ก็อัพไม่เต็มด้วยผม Dark Sea Shark เนาะ อ่ะมาครับผมต่อไปเป็นด่านที่2เนาะด่านที่2จะเป็นด่าน City 11นะผมก็คือผมทำลง3เวลาเนาะ จากเวลาเก่าผมเนี่ยเห็นไหมข้างล่างสุดนะอันที่3นะ2นาที 22.41 เนาะ ทีนี้ผมก็ทำมา 2.20 เนาะ ตอนแรกผมกะว่าจะพอที่ 2.20 หรอกแต่ผมรู้สึกว่ามันลงได้กว่านั้นอีกที่จริงผมรู้มั่นใจว่าผมลงได้ 2.15 แล้วนะเพราะว่าผม ไปเจอเทคนิคลับบางอย่างเนาะเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้ว หรือเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนาะแต่สำหรับมือใหม่อย่างผมนี่ก็ ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีเลยเนาะสำหรับ คนที่เล่น City 11 เนาะ ผมเห็นหลายคนเขาชอบใช้กันนะเทคนิคนี้นะผมนะคือ City 11 มันมีทั้งความฝีมือความนิ่งนะผมแล้วก็การเข้าโค้งออกโค้งเร็วเงี้ย ไปแช่โค้งนานก็ไม่ได้นะทำให้เวลาเราตกไปเยอะนะผมนะ นี่ผมทำเวลาได้ดีสุด 2.19 นะผม 2.19 นี่ก็ยังถือว่าพลาดบ่อยอยู่นะสำหรับผมนะ ชนยับเลยนะผมคือปกติผมน่าจะทำได้ 2.15 นะผมถ้าผมขับนิ่งๆอะนะ เราเข้าไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวด่านนี้จะมีเทคนิคลับอยู่นะผมเดี๋ยวผมจะบอกนะ ทำยังไงให้ออกโค้งเร็วนะผมนะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะผมหรือใครที่ยังไม่รู้เนาะผมก็จะบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็แล้วกันเนาะ อันนี้กด snap นะผมอันนี้ก็กดไม่ติดเนาะ ที่จริงข้างหน้านี้เลี้ยงบูทเนาะแต่ว่าใส่ CWW เลยเร็วกว่านะผมตัดในโตปุ๊บ CWW นะผม ข้างหน้าทำ advance เนาะ ไม่ติดนะผม เนี่ยถ้าทำติดนี้มันประหยัดเวลาเยอะนะผมเนี่ยตรงนี้มันเป็น WCW เนาะตรงนี้ต้องกด ECU ผมถ้าไม่กด ECU เนี่ยในโตมันจะไม่ต่อโค้งนะผม มันจะทำให้ขาดในโตไปช่องนึงนั่นเองนะผม ตรงนี้เป็น WCW เนาะ เนี่ยตรงนี้พลาดนะผมเสียเวลาไปประมาณ2วิเนาะ ข้างหน้านี่ทำ advance นะผม นี่ตรงนี้ผมฉีกออกมากว้างไปหน่อยเนาะตรงนี้ก็พลาดอีกนะผม เนี่ยตรงนี้เสียไปเวลาประมาณ2วิเหมือนกันนะผม นี่ตัดในโตนะผม ส่วนตัวนี้ก็เนี่ยชนนะผมเสียเวลาไปอีกนะผม ตรงนี้ก็ชนอีกเสียเวลาไปอีกนะผม ถ้าผมไม่ชนแน่ไหมเสียเวลาไปประมาณ 6-7 วิแล้วเนี่ยนะผม เก็บในโตให้ไม่ได้2ถังนะผม CWW ชนนะผมข้างหน้าเห็นไหมเสียเวลาอีกนะผม ก็คือผมพลาดเยอะมากของด่าน City 11 เนาะ คือด่าน City 11 เราต้องนิ่งนะผมนะถึงจะ ทำได้นะผมนะ ครับผม อาจจะมีเสียงวอโรงเรียนหน่อยต้องขออภัยนะ เพราะว่าเขาไปโรงเรียนกันแล้วนะผมนะวันจันทร์นะวันนี้นะผม ผมไม่ได้ไปนะเพราะว่าผมเรียนจบแล้ว เทคนิคข้างหน้านี้เทคนิคที่ผมจะบอกก็คือเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะผมหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ผมก็จะบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็แล้วกันเนาะหรือ สำหรับคนที่เขามาดูใหม่แล้วเป็นมือใหม่แบบผมอย่างเงี้ยนะ ซึ่งผมก็รู้เทคนิคตรงนี้มานะผมนะเดี๋ยวผมจะมาบอกกันแล้วกันเนาะไม่กักครับผมบอกหมดเลยนะ คือข้างหน้านี้มันจะทำให้ เราประหยัดเวลาไปประมาณ1วิเลยนะผมนะ คือมันจะดีกว่าการทำ Advanced Drift ธรรมดานะผมหรือทำ Super Over Drift ถ้าทำ Super Over Drift มันก็จะเสียเวลา เพราะว่าบางทีเราทำพลาดเงี้ยมันก็จะชนขอบใช่ไหมล่ะ คือผมเห็น ไม่ว่าจะเป็นสิงสนามหรือว่านักแข่งเขาชอบใช้ท่านี้กันนะผมนะแต่ว่าต้องฝึกให้ คล่องด้วยนะผมท่านี้นะ เราไปดูข้างหน้าเลยผมว่ามันทำยังไงนะผมมันทำให้ออกโค้งไวมากนะผมนะ มาเราไปดูกันเลยนะผม อันดับแรกเข้ามาข้างหน้าใช่ไหมแล้วเพื่อนๆทำ Advance เนาะ ทำ Advance ก็คือ โค้งมันอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมเราจะไปด้านซ้ายให้เพื่อนๆกดเลี้ยวซ้ายกับ drift เนี่ย กดเนี่ยไม่ใช่กดแช่นะมันก็คือกด เลี้ยวซ้ายกับ drift เนี่ย พร้อมกันแล้วก็ปล่อย แล้วก็กด ย้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งนะผมมันจะขึ้น mini boost เนาะ พอมันขึ้น mini boost เสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆลากมาที่ CW ก่อนมันจะเป็นการสะบัดตูดนะผมเห็นไหม ก็คือมันจะเป็นการสะบัดตูดนั่นเองนะผม มันจะติด CW อยู่นะนี่มันยังมี mini boost อีกให้เพื่อนๆต่อเป็น CW นั่นเองนะผม แต่ว่ามันยังเป็น CW อยู่นะผมให้เพื่อนๆสะบัดตูดแล้ว พอเพื่อนๆสะบัดตูดปุ๊บให้หน้าโค้งเนี่ย ให้หน้ารถเนี่ยมันไปหน้าโค้งข้างหน้าใช่ไหม โดยที่เราไม่ต้องกดเลี้ยวขวาเนาะถ้าเพื่อนๆกดเลี้ยวขวามันจะชนนะผมมันจะชนทางด้านขวาทันทีเนาะ เนี่ยมันพอสะบัดตูดปุ๊บคือรถมันจะเลียดไปทางโค้งด้านซ้ายเลยก็คือมันจะชิดโค้งด้านซ้ายเลยนะผมมันจะทำให้เราไม่กินเวลาออกไปข้างนอกเนาะ พอเพื่อนๆกด CW แล้วใช่ไหมมันจะเป็นการสะบัดตูดใช่ไหม พอเพื่อนๆสะบัดตูดแล้วปุ๊บ ให้หน้ารถเพื่อนๆไปตามหน้าโค้งอะไปเลียดโค้งอะที่เพื่อนๆต้องการ นะผมหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกด Quick Turn นะผมเห็นไหมพอกด Quick Turn ปุ๊บเห็นไหมหน้ารถมันจะเลียดโค้งพอดีนะผมนะ มันจะไม่ชนครับมันจะไม่ชนด้านขวานะผมนะ พอกด Quick Turn เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆกด Mini Boost นะผมเห็นไหมมันจะเป็น CW นะผมนะ เห็นไหมความเร็วก็ตาม CW เหมือนเดิมนะคือเทคนิคนี้ครับผมมันคล้ายๆกับสะบัดตูดผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าท่าสะบัดตูดหรือเปล่านะ สำหรับผมผมว่าท่านี้มันออกโค้งเร็วมากนะผม ผมก็ไม่รู้ว่าท่านี้มันเรียกว่าท่าอะไรนะผมนะ เรามาทวนดูกันอีกสักรอบนะผมนะ พอหลังจากให้เพื่อนๆกดทำ Advanced Drift แล้วใช่ไหมนี่ทำ Advanced Drift เนาะ ทำ Advanced Drift ปุ๊บ พอมันติด Advanced Drift แล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆกดเลี้ยวซ้ายค้างไว้เลยนะผมนะ เพื่อให้หน้ารถมันหันมานั่นเองนะผมให้หน้ารถมันหันมาด้านซ้ายนั่นเอง พอหลังจากเพื่อนๆกด CW ปุ๊บมันจะเป็นการสะบัดตูดไปเลยเนาะ ให้เพื่อนๆกดเลี้ยวค้างไว้ก่อนนะผมแล้วให้เพื่อนๆกด CW เนาะมันจะเป็นการสะบัดตูดไปด้านขวานะผมเพื่อจะให้รถเนี้ยมันมาทางด้านซ้ายนั่นเองนะผมนะ ปึ๊บเห็นไหมปึ๊บ พอมันมาได้ระดับหนึ่งแล้วปุ๊บให้เพื่อนๆปล่อยเลี้ยวด้านซ้ายทันทีนะผมมา ปล่อยเลี้ยวด้านซ้ายแล้วปุ๊บให้เพื่อนๆกด Quick Turn นะผมนะเพื่อไม่ให้รถมันไหลนะผม ถ้ารถมันไหลเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆเสียเวลานั่นเองนะผมนะ เนี่ยกด Quick Turn ปุ๊บเห็นไหมรถจะนิ่งเลยนะผม พอรถจะนิ่งปุ๊บเห็นไหมสังเกตว่าระยะโค้งกับรถมันจะไม่ห่างกันเลยคือมันจะไปพอดีเลยผมมันจะทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นนั่นเองนะผมนะ แล้วก็กด CW นะผมนะเห็นไหม ปุ๊บจะเป็น Advance แล้วทีนี้เพื่อนๆมาดูข้างหน้าข้างหน้าก็คือผมไม่ทำท่าเมื่อกี้นะผมทำ Advance Drift ธรรมดาผม เนี่ยปุ๊บเห็นไหมรถมันจะสไลด์ออกเยอะไหม เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตไหมรถมันสไลด์ออกเยอะนะผมนะ ถ้าเราทำ Quick Turn ปุ๊บมันจะไม่สไลด์มาเยอะขนาดนี้นะผมก็คือมันจะเลียดโค้งไปเลยนะผมนะ เห็นไหมปุ๊บเห็นไหมมันสไลด์ออกมาเยอะทำให้เสียเวลานะผมนะ ปึ๊บตรงนี้ก็เหมือนกันนะผมนะ นี่ตรงนี้ผมต้องทำ quick turn ก่อนแต่ว่า ผมทำเป็น advance drift แล้วหันหน้ารถมาตรงนะผม ก็ประมาณนี้ครับผมทีนี้เรามาดูกันแบบเร็วดีกว่านะผมว่ามันจะออกเร็วมันจะออกโค้งเร็วหรือเปล่านะเพื่อนๆคอยสังเกตดูดีๆนะผมนะ ไปปึ๊บ นะโค้งข้างหน้านะดูนะ ปึ๊บเห็นไหมออกเร็วนะผมดูโค้งข้างหน้าที่ไม่ได้ทำเนาะเห็นไหม มันจะ <laughs> รถมันจะลากเนาะมันรถมันไหลอะเห็นไหม ครับผม เห็นไหมมันต่างกันเยอะอยู่นะ ผมว่าท่านี้เพื่อนๆเราไปลองใช้ดูได้เนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะสำหรับคนที่รู้แล้วก็แล้วไปเนาะ นี่ก็ชนนิดนึงเนาะข้างหน้านี้ ตรงนี้ก็ทำ CWW นะผมก็เป็นการเข้าเส้นชัยไปนั่นเองนะผม ถ้าผมไม่พลาดก็น่าจะ 2.15 ผมตามที่พูดไว้นะเนาะ พลาดเยอะนะผมด่านนี้ ทีนี้มาดูด่านสุดท้ายผมด่าน Sand of Time นะผม นี่ก็ผมจะมี4ด่านนะผมที่ผมทำก็มันเป็นด่าน Sand of Time เหมือนกันนะผมแต่ว่าเป็น4เวลาเนาะ เวลาเก่าของผมใน 1.25.69 เนาะ เวลาใหม่ผมก็ 1.24.12 เนาะ เราไปดูการทำเวลากันดีกว่าในด่าน Sand of Time เนาะ ด่าน Sand of Time ด่านนี้นะผมถ้าผมไม่พลาดก็น่าจะ 1.22 ได้อยู่นะผม มา Snap Drift ครับผม ปึ๊บข้างหน้านี้เพื่อนๆจะใส่ในโตก็ได้เนาะหรือไม่ใส่ในโตก็ได้ นี่ทำ Advance เนาะกด ECU นะผม กด Advance เลี้ยง boost นะผม ข้างหน้านี้ก็เลี้ยง boost นะผม ตรงนี้ทำ Advance เนาะ ตรงนี้ผมจะพลาดนิดนึงเนาะ ตรงนี้ทำ Advance นะผมเพื่อทำความเร็วเนาะตอนนี้ก็กด CWW นะผม ตรงนี้ก็ทำ Advance นะผม ตรงนี้มันติดแค่ CW เนาะ ตรงนี้ก็ไม่ติดเนาะ ตรงนี้สกิดขอบนิดนึงทำให้ความเร็วเสียเนาะ ถ้ามาด้านขวามันจะเร็วกว่านะแต่ว่าเพื่อนๆต้องกด WCW ก่อนนะค่อยมานะผมหรือกด CWW ถ้าเพื่อนๆกดในตัวมาธรรมดามันจะชนเสานะผมนะ อันนี้ก็ทำ Advance นะผม แต่ผมทำเป็น WCW แทนเนาะ เห็นไหมความเร็วรถผมจะอยู่ที่ประมาณ 303ถึง302นะเพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้อัพนะผมนะ ถ้ารถผมอัพนี่ก็เวลาน่าจะเร็วดีกว่านี้อยู่นะผม ตรงนี้ผมสกิดขอบสายไปทำให้เสียเวลาเนาะ กด ECU นะผม ปึ๊บทำไม1.24 เนาะ นี่ขนาดผมพลาดเยอะเนาะถ้าผมไม่พลาดเยอะก็น่าจะ 1.22 นะผมตามที่ผมคาดไว้นะ เป็นไงกันบ้างครับผมกับการทำเวลาของผมใน3ด่านนี้เนาะเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรบ้างหรือแบบว่ามีปัญหาติดอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยเนาะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมนะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม